คุณมีบุญเก่าหรือไม่ สังเกตจากหนึ่งข้อนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ มงคลที่ห้า มีบุญวาสนามาก่อน มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ฉบับทางก้าวหน้า ผลไม้พันเลว ถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดีอย่างไรก็ตาม อย่างมากก็ทำให้มีผลดกขึ้นบ้าง แต่จะทำให้มีรสโอชาขึ้นมากกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้าม ผลไม้พันธุ์ดี แม้รดน้ำพรวนดินเพียงพอประมาณ ก็ให้ผลมากเกินคาด รสชาติก็โอชา เช่นกัน ผู้ที่ไม่ได้สั่งสมคุณความดีมาก่อน เมื่อประกอบกิจใดๆ ถึงขยันขันแข็งสักปานไหน ผลแห่งความดีจะปรากฏเต็มที่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักและเสียเวลามาก ส่วนผู้ที่สั่งสมคุณความดีมาก่อน เมื่อทำความดีผลดีปรากฏเต็มที่ ทันตาเห็น ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้า เหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ บุญคืออะไร บุญคือ สิ่งซึ่งเกิดขึ้นในจิตใจ แล้วทำให้จิตใจใสสะอาด ปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัว ก้าวขึ้นสู่ภูมิที่ดี เกิดขึ้นจากการที่ใจสงบ ทำให้เลือกคิดเฉพาะสิ่งที่ดี ที่ถูกที่ควร ที่เป็นประโยชน์ แล้วพูดดีทำดีตามที่คิดนั้น บุญ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมส่งผลปรุงแต่งจากใจของเราให้มีคุณภาพดีขึ้น คือตั้งมั่นไม่หวั่นไหว บริสุทธิ์ผุดผ่องสว่างไสว โปร่งโล่งไม่อึดอัด อิ่มเอิบ ไม่กระสับกระส่าย ชุ่มชื่นเบาสบาย ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด นุ่มนวล ควรแก่การใช้งาน และบุญที่เกิดขึ้นนี้ยังสามารถสะสมไว้ในใจได้อีกด้วย คนทั่วไป แม้จะมองไม่เห็นบุญ แต่ก็สามารถรู้อาการของบุญหรือผลของบุญได้ คือเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ทำให้จิตใจชุ่มชื่นเป็นสุข เปรียบได้กับไฟฟ้า ซึ่งเรามองไม่เห็นตัวไฟฟ้าโดยตรง แต่เราสามารถรับรู้อาการของไฟฟ้าได้ เช่น เมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟแล้ว เกิดแสงสว่างขึ้น หรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศแล้ว เกิดความเย็นขึ้น เป็นต้น มงคลที่ห้ามีบุญวาสนามาก่อน คุณสมบัติของบุญหนึ่งคือ ชำระกายวาจาใจให้สะอาด สอง นำความสุขความเจริญก้าวหน้ามาให้ สาม ติดตามตนไปทุกฝีก้าวแม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติ สี่ เป็นของเฉพาะตน ใครทำใครได้ โจรลักขโมยไม่ได้ ห้า นำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย หก ให้มนุษย์สมบัติทิพย์สมบัตินิพพานสมบัติแก่เราได้ เจ็ด เป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสาร แปด เป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ประเภทของบุญในกาลก่อน บุญในกาลก่อนแบ่งเป็นสองชนิดได้แก่ หนึ่ง บุญช่วงไกล คือคุณความดีที่เราทำจากภพชาติก่อน มาจนถึงวันคลอดจากครรภ์มารดา สอง บุญช่วงใกล้ คือคุณความดีที่เราทำในภพชาติปัจจุบัน ตั้งแต่คลอดจนถึงวันนี้ บุญช่วงไกลการสะสมความดีมาตั้งแต่ชาติก่อน ส่งผลให้เรา เห็นในปัจจุบันเปรียบเสมือนผลไม้ที่คัดพันธุ์ดีมาแล้ว รสโอชะของมันย่อมติดมาในเมล็ด เมื่อนำเมล็ดนั้นมาปลูก ต้นของมันย่อมได้ผล ที่รสอร่อยทันที โดยไม่ต้องทนุบำรุงมาก คนเราก็เช่นกันถ้าในอดีตชาติ สะสมความดีมามากพอ เกิดมาในชาตินี้ก็เป็นคนใจใส ใจสะอาด บริสุทธิ์มาตั้งแต่เด็ก มีสติปัญญาดีมาตั้งแต่กำเนิด รูปร่างสง่างาม ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีโอกาสสร้างความดีได้มากกว่าคนทั้งหลาย ถ้าไม่ประมาท มันสะสมความดีในปัจจุบันเพิ่มขึ้นอีก ก็จะเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าประมาทไม่เอาใจใส่ในการทำความดีในปัจจุบัน ก็เปรียบเสมือนต้นไม้หยอดด้วน ยากที่จะเจริญเติบโตต่อไป บุญช่วงใกล้ คนที่ทำความดีตั้งแต่เล็กเรื่อยมา เช่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ขยันหมั่นเพียร คบคนดีเป็นมิตร ฝึกใจให้ผ่องใสมาตั้งแต่เด็ก ความคิดคำพูด การทำงาน ย่อมดีกว่าบุคคลอื่นในวัยเดียวกัน เมื่อเติบโตขึ้น ย่อมมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราจึงควรสั่งสมบุญ โดยทำความดีเสียตั้งแต่วันนี้ จะได้ส่งผลให้มีสติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตต่อไปในอนาคต ดังเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ทรงทำความดี สร้างสมบารมีมามากนับภพนับชาติไม่ถ้วน ในภพชาติสุดท้ายก็ทรงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่อทรงออกผนวด ก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียร เจริญสมาธิภาวนาอย่างเต็มที่ จึงสามารถตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อพระชนเพียง สามสิบห้า พรรษา ผลของบุญ บุญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีผลกับตัวเราอยู่สี่ระดับคือ หนึ่ง ระดับจิตใจ เป็นบุญที่เกิดผลทันที คือทำความดีปุ๊บก็เกิดปั๊บ ไม่ต้องรอชาติหน้า เกิดขึ้นเองในใจของเรา ทำให้สุขภาพทางใจดีขึ้น คือมีความเยือกเย็นตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำ ยกยอหรือตำหนิติเตียน มีใจที่ปลอดโปร่งเบาสบายเป็นสุข สมรรถภาพของใจดีขึ้น คือเป็นใจที่สะอาดผ่องใส ใช้คิดเรื่องราวต่างๆได้รวดเร็ว ว่องไวลึกซึ้งกว้างไกล รอบคอบเป็นระเบียบ และตัดสินใจได้ฉับพลันถูกต้องไม่ลังเล สอง ระดับบุคลิกภาพ คนที่ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้มีใจที่สงบแช่มชื่น เบิกบาน ชุ่มเย็น นอนหลับสบาย ไม่มีความกังวลหม่นหมอง หน้าตาผิวพรรณจึงผ่องใส ใจเปี่ยมไปด้วยบุญ ไม่คิดโลภ อยากได้ของใคร ไม่คิดสร้างความเดือดร้อนให้ใคร มีแต่คิดช่วยเหลือเขา จึงมีความมั่นใจในตัวเอง มีความองอาจสง่างามอยู่ในตัว ไปถึงไหนก็สามารถวางตัวได้เหมาะพอดี บุคลิกภาพย่อมดีขึ้นเป็นลำดับ สาม ระดับวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนเราเกิดจากการสรุปผลบุญและผลบาปที่เราได้ทำมาตั้งแต่ภพชาติก่อนๆ จนถึงภพชาติปัจจุบัน เป็นผลของระดับจิตใจและระดับบุคลิกภาพร่วมกัน ชักนำให้เราได้รับสิ่งที่น่าปรารถนา ตอบสนองมาจากภายนอก เช่นได้ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข แต่การที่เราได้ทำดี และวิถีชีวิตของเราจะดีเต็มที่หรือไม่นั้น ยังขึ้นอยู่กับบุญเก่าหรือบาปในอดีตที่เราเคยทำเอาไว้ เรื่องการให้ผลบุญและบาป จึงเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน เช่น บางครั้งขณะที่เราตั้งใจทำความดีอยู่ แต่ผลบาปในอดีตตามมาทัน ทำให้ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือประสบเคราะห์กรรม บางคนเข้าใจผิด คิดว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำให้หมดกำลังใจในการทำความดี แท้จริงแล้ว ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะในขณะนั้น ผลบาปที่เราทำในอดีตกำลังส่งผลอยู่ แต่บุญที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ย่อมไม่ไร้ผล เมื่อเราตั้งใจทำบุญไปโดยไม่ย่อท้อ และไม่ทำบาปนั้นอีก ข้อกรรมนั้นย่อมหมดสิ้นไป และได้รับผลของบุญคือความสุขความสำเร็จได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในที่สุด สี่ ระดับสังคม เมื่อเราทำความดีมาแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะไปอยู่สังคมใด บุญก็จะส่งผลให้เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับนับถือ ได้เป็นผู้นำของสังคมนั้น และจะเป็นผู้ชักนำสมาชิกในสังคมทำความดีตามอย่าง ทำให้เกิดความสงบร่มเย็นและความเจริญก้าวหน้าขึ้นในสังคมนั้นๆโดยลำดับ ตัวอย่างของผลบุญ ผู้ที่มีอายุยืน เพราะในอดีตไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะในอดีตไม่รังแกหรือทรมานสัตว์ ผู้ที่มีพลานามัยสมบูรณ์ เพราะในอดีตให้ทานด้วยข้าวปลาอาหารมามาก ผู้ที่มีผิวพรรณงาม เพราะในอดีตรักษาศีล และให้ทานด้วยเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มมามาก ผู้ที่มีอำนาจมีคนเกรงใจ เพราะในอดีตมีมุทิตาจิต ใครทำความดีก็อนุโมทนาไม่อิจฉาริษยาใคร ผู้ที่ร่ำรวยมีโภคทรัพย์มาก เพราะในอดีตให้ทานมามาก ผู้ที่เกิดในตระกูลสูง เพราะในอดีตบูชาบุคคลที่ควรบูชามามาก ผู้ที่ฉลาดมีสติปัญญาดี เพราะในอดีตคบบัณฑิต ฝึกสมาธิเจริญภาวนามามาก และไม่ดื่มสุรายาเมา วิธีทำบุญ การทำความดีทุกอย่างล้วนให้ผลออกมา เป็นบุญทั้งสิ้น แต่เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ และนำไปปฏิบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งวิธีทำบุญออกเป็นสิบประการ เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบประการได้แก่ ทานคือการบริจาคทรัพย์สิ่งของแก่ผู้อื่น แก่ผู้ที่ควรให้ ศีลคือการสำรวมกายวาจา ให้สงบเรียบร้อย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ภาวนาคือการสวดมนต์ทำสมาธิ อ่านหนังสือธรรมะ อัปปจายนะ คือการมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม เวยยาวัจจะ คือการขวานขวายช่วยเหลือในกิจที่ชอบ ปัตติฐานะ คือการอุทิศส่วนบุญแก่ผู้อื่น ปัตตานุโมทนา คือการอนุโมทนาบุญที่ทำแก่ผู้อื่น ธรรมัสสวนะ คือการฟังธรรม ธรรมเทศนา คือการแสดงธรรม ทิฏฐุชุกรรม คือการปรับปรุงความเห็นของตนให้ถูกต้อง
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกลดเองก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ